Three, two, one.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิชยธิดา เพชรเลขที่ 17 ชั้นม.4/2 วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องความสัมพันธ์กับต่างชาติในสมัยกรุงธนบุรี มาลายูกับอังกฤษ ความสัมพันธ์กับต่างชาติสมัยกรุงธนบุรี ซึ่งเกิดในช่วงเวลาสั้นๆเพียง 15 ปีของอาณาจักรกรุงธนบุรี ความสัมพันธ์กับต่างชาติสมัยกรุงธนบุรี เรือใบบรรทุกทรัพยากรทำการทิ่มก้องเพื่อยืนยันทำการค้าความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับจีน พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช 1. มาลายู หัวเมืองมาลายูได้แก่เมืองปัตตานี ไทรบุรี กันตัน และตรังกานู เคยเป็นเมืองขึ้นของไทยมาตลอด สมัยกรุงศรีอยุธยาเพิ่งมาแยกตัวเมื่อกรุงศรีอยุธยาแตกเมื่อปีพ.ศ. 2310 ส่วนเมืองปัตตานีและไทรบุรี ในตอนต้นสมัยกรุงธนบุรีนั้นยังสวามิภักดิ์อยู่ เพิ่งมาแข็งข้อทีหลัง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงตีได้เมืองนครศรีธรรมราช สงขลา พัทลุง แต่มิได้ยกทัพไปตีเมืองมลายู มีแต่คิดอุบายให้พระเจ้านครศรีธรรมราชไปยืมเงินเมืองปัตตานีและไทรบุรีสำหรับที่จะซื้อเครื่องศัสตราวุธเมืองละ 1,000 ชั่ง 2. อังกฤษ ในปีพ.ศ. 2319 มีพ่อค้าชาวอังกฤษจากเกาะปีนัง ชื่อร้อยเอกฟรานซิส ไลท์ หรือชาวไทยเรียกว่ากัปตันเหล็ก ซึ่งไทยได้ติดต่อซื้อปืนนกสับจำนวน 1,400 กระบอก มาสู้กับพม่าซึ่งกับสิ่งของเครื่องราชบรรณาการต่างๆ ต่อมามีการแลกเปลี่ยนพระราชสาส์นกัน และเมื่อพ.ศ. 2320 นายยอสเตรตันผู้สำเร็จราชการแห่งมัสราชในขณะนั้นได้ส่งสารพร้อมกับดาบทองคำประดับพลอยมาถวายให้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช